สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ PNP Channel กราบสวัสดีสำหรับท่านที่มาชมคลิปในครั้งแรกนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 8 เรื่องอิทธิพลของปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ที่มีผลและมีอิทธิพลในเชิง บวกกับพลังบวกต่อลัคนาของคนอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอในราศี4ราศีนะครับ1ราศีเมษ2ราศีพฤษภ3ราศีมิถุนและ4ราศีกรกฎนะครับ มีโครงกรเกี่ยวกับปฐมเกณฑ์ว่า อันหนึ่งจันทร์11แท้แก่รัก พฤหัสดี4ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์3ดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่ หากว่าชาติต่ำต้อย ยกให้เสมอพงนะครับ ดาวที่มาเป็นโคจรมาเป็นปฐมเกณฑ์ในราศีเมษนะครับ ดาวจันทร์ธาตุดิน เจ้าเรือนพันธุสถิตอยู่ในราศีกุมธาตุลม ภายใต้ภพลาภะ ดาวพฤหัสธาตุดิน สุภะเจ้าเรือนสุภวินาศ สถิตอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำภายใต้ภพพันธุ ได้ตำแหน่งมหาอุด จตุสไดนะครับ ต่อไป เป็นดาวศุกร์นะครับธาตุน้ำเจ้าเรือนกระดุมพระปัตตนิ สถิตอยู่ในราศีมิถุนธาตุลม ภายใต้ภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งจุลจักรนะครับ เรามาทำลายกันเลยนะครับว่า ดาวที่โคจรมาเป็นปฐมเกณฑ์ในราศีเมษ จะส่งผลในเชิงบวกกับชาวราศีเมษอย่างไรนะครับ คำทำนายนะครับชาติพันธุ์ เป็นหน่อเนื้ออมาตย์ราชครู มีเกียรติรู้ขจรไกล มีทรัพย์สมบัติมาก ของกำนัน ล้วนแต่ชโลมใจหาสุดมิได้ ข้าทาสบริวารมีมากมาย ล้วนรู้ หลายล้วนรู้ทั้งช้างม้าวัวควายเต็มท้องทุ่ง เพื่อนพงพร้อมหน้า หาเกียรติชังไม่ ภายภาคหน้าเป็นตระกูลที่ใหญ่ในแผ่นดินนะครับ ดาวที่โคจรมาเป็นปฐมเกณฑ์ในราศีเมษตามคำทำนายนี้นะครับ ต่อไปเรามาเช็คดาวที่โคจรมาเป็นปฐมเกณฑ์ในราศีพฤษภนะครับ ดาวจันทร์ธาตุดินนะฮะเจ้าเรือนสหชะสถิตอยู่ในราศีมีนธาตุน้ำภายใต้ภพลาภะ ได้ตำแหน่งเชวีโชคนะครับ ดาวพฤหัสธาตุดินนะครับเจ้าเรือนสหชะและลาภะ สถิตอยู่ในราศีสิงห์ธาตุไฟ ภายใต้ภพพันธุได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวศุกร์ธาตุน้ำเจ้าเรือนธนุกับอรินะครับ สถิตอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำภายใต้ภพสหชะ ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็ขอทำนายไว้ดังนี้นะครับ จิตใจเจ้าและเพื่อนเจ้าเอาไปชั่ง ได้ดังหวังแล้วค่อยคิดกิจการใหญ่ โชคลาภเจ้าเข้ามาอย่างน้ำไหล เจ้าจงให้แบ่งปันให้เป็นส่วน ดวงเจ้ามีทรัพย์และบริวารดีนักแลนะครับ ดาว ในราศี พฤษภนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็มีเรื่องที่ติดนิดหน่อยนะครับ ก็ คิดว่าเป็น ข้อมูลในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อไปเรามาดูดาวที่โคจรมาเป็น ปทุมเกณฑ์ในราศีมิถุนนะครับ ดาวจันทร์ธาตุดิน เจ้าเรือนกดุมภะในราศีมิถุน สถิตอยู่ในราศีเมษธาตุไฟ ภายใต้ภพลาภะได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวพฤหัสธาตุดิน เจ้าเรือนปัตตนิกัมมะนะครับ สถิตอยู่ในราศีกันธาตุดิน ภายใต้ภพพันธุในตำแหน่งประ ดาวศุกร์นะครับธาตุน้ำเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ปุตตะวินาศสถิตอยู่ในราศีสิงห์ธาตุไฟ ภายใต้ภพสหัชชะ ขอทำนายไว้ดังนี้นะครับ ปทุมเกณฑ์เจ้านั้นเข้าราวเป็นไฟ จงอย่าใช้อารมณ์ไปคิดปิดคดี จงอย่า ข้ามความเป็นคนด้วยเงินตา แล้วเจ้าหาความสุขนั้นไม่ได้ เจ้ามีเงินมีทรัพย์ที่กองใหญ่ แล้วหมดไปเพราะเจ้าไม่รอบคอบ เจ้าจงนั่งชั่งใจไว้ทุกเมื่อ แล้วอย่าเชื่ออารมณ์ที่ต้องตัด เจ้ามีทรัพย์มากมาย มากกว่าเผ่าพงดีนักแลนะครับ ก็ขอ ปิดคำทำนายไว้เท่านี้นะครับ ขอเป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นดาวโคจรที่เป็นปฐมเกณฑ์ในราศีกรกฎนะครับ ดาวจันทร์ธาตุดิน เจ้าเรือนตนุของราศีกรกฎสถิตอยู่ในราศีพฤษภธาตุดินนะครับ ภายใต้ภพลาภะเป็นมหาอุดค่อนข้างจะดีนะครับ ดาวพฤหัสธาตุดิน เจ้าเรือนอริสุภะในราศีกรกฎ สถิตอยู่ในราศีตุลธาตุลม ภายใต้ภพพันธุนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นทีวีโชค ดาวศุกร์ธาตุน้ำ เจ้าเรือนพันธุ ลาภะสถิตอยู่ในราศีกันนะครับธาตุดิน ภายใต้ภพสหชะได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ขอทำนาย ชาวราศีกรกฎไว้ดังนี้นะครับ เจ้าไปไหนอยู่ไหน ใครก็รัก แม้นทุกข์หนักก็มิได้ล่วงหล่นจนลงผา เจ้าจะมีสหายมาก สหายหลายสังคม หลายเวลาดีทุกเวลา และจะหากันไปเองและจะห่างกันไปเองโดยมิได้โกรธเคืองนะครับ เจ้าจะมีทรัพย์มากและมั่นคง ตามสัมมาอาชีพของตนนะครับ ก็ขอจบคำทำนายของ ราศีกรกฎไว้เท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกำลังใจสำหรับท่านที่ชมคลิปแล้วคิดว่า เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ โชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามปรารถนาด้วยเทอญสาธุนะครับ ขอบคุณมากครับ